ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่มาร่วมให้ท่านพลตำรวจเอกไกรบุญ ทรวดทรงนะครับจเรตำรวจแห่งชาติได้รับแจ้งเหตุนะครับมีกลุ่มมิจฉาชีพ ซึ่งได้เป็นชาวต่างชาติได้แฝงตัวการกรีดกระเป๋านะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะครับย้อนหลังไปนะครับตั้งแต่เดือนสิงหากันยา ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะครับทางฝ่ายสืบสวนนะครับจึงได้ระดมกำลังในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับสืบสวนตำรวจนครบาล1กองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาล6และกองบังคับการสืบสวนนะครับโดยจัดกำลังทุกวันนะครับในห้วงเวลาที่ผ่านมานี้นะครับเพื่อเฝ้าระวังนะครับ กลุ่มมิจฉาชีพซึ่งแอบอ้างตัวนะครับและอำพรางตัวเองเป็นนักท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆนะครับซึ่งจากการตรวจสอบพบว่านะครับผมยกตัวอย่างเคสล่าสุดที่ผ่านมาคือวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะครับปรากฏนักท่องเที่ยวนะครับถูกล้วงกระเป๋าไปนะครับเดิมเป็นแค่กรีดกระเป๋าล้วงกระเป๋าและเอาทรัพย์สินในกระเป๋าไปนะครับทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยการที่มีการเตรียมการนะครับจ้องเฉพาะตัวกระเป๋าและก็บัตรเครดิตของผู้เสียหายนะครับชาวต่างชาติต่างๆและก็รีบดำเนินการทันทีโดยการที่รูดมีเครื่องรูดเตรียมพร้อมมาในการรูดสินค้ารูดค่าใช้บริการนะครับโดยเป็นกลุ่มแก๊งที่อยู่ต่างประเทศนะครับโดยพฤติการของเขาเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับจะมี3คนถึง4คน คนแรกนะครับจะเข้าประกบผู้เสียหายเนื่องจากว่าสถานที่ท่องเที่ยวของพวกเรานะครับมันจะเป็นสถานที่แออัดนะครับสถานวัดหรือตามท้องถนนที่มีคนเยอะๆคนแรกจะไปเบียดนะครับประกบให้ทางเหยื่อหรือผู้เสียหายเนี่ยเบี่ยงเบนความสนใจนะครับคนที่2ก็จะใช้ มีดคัตเตอร์ขออนุญาตตัวอย่าง นะครับมีดคัตเตอร์เนี่ยนะครับกรีดกระเป๋า หรืออาศัยช่องจังหวะโอกาสนะครับล้วงกระเป๋าเนื่องจากผู้เสียหายเนี่ยหรือเหยื่อเนี่ยส่วนมากจะสะพายนะทางด้านข้างหรือด้านหลังนะครับหรือพกที่กระเป๋าสตางค์ด้านหลังตัวเองนะครับเขาจะใช้เอาช่องโอกาสเนี่ยนะคนแรกเบียดเบี่ยงเบนความสนใจคนที่สองก็กรีดนะครับแล้วก็ฉกเอากระเป๋าไปส่งต่อให้คนที่3นะครับคนที่3จะรีบวิ่งไปหาเพื่อนนะครับซึ่งอยู่ในใกล้เคียงซึ่งมีเครื่องรูดบัตร นะครับ นำบัตรเครดิตนะครับมารูดสินค้าทันทีทันใดนะครับในวันที่30ที่เกิดเหตุนะครับกับ นักท่องเที่ยวนะครับปรากฏว่าเขานะครับใช้บัตรเครดิตรูดทันทีหมดไปทั้งหมด 1,900,000 เยนตีเป็นเงินไทยประมาณ 5-6 แสนบาทนะครับซึ่งจากการตรวจสอบไล่กล้องวงจรปิดนะครับจากจุดที่เกิดเหตุติดต่อเนื่องไปอีกนะตั้งแต่30ธันวาคมก็เฝ้าระวังกลุ่มนี้ว่าพักอยู่ที่แห่งใดปรากฏว่าเมื่อวานนะครับ มีเป้าหมาย2คน นะครับออกจากท้องที่แถวห้วยขวางมายังวัดแห่งหนึ่งที่ฝั่งธนนะครับฝ่ายสืบสวนจึงได้ประกบและเชิญตัวมาทำการสอบสวนนะครับโดยนะครับตัวผู้ชายนะครับชื่อมิสเตอร์โวเนี่ยนะครับชาวเวียดนามนะครับเราก็พาไปตรวจค้นห้องพักก็พบนะครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับตั้งแต่กางเกงเสื้อรองเท้ากระเป๋านะครับใบมีดนะครับแล้วก็เครื่อง รูดบัตรอยู่ที่ห้องพักของเขานะครับ ให้การยอมรับเบื้องต้นว่านะครับตำหนิรูปพรรณตรงกับวันเกิดเหตุที่ก่อเหตุวันที่30ธันวาคมที่ผ่านมานะครับตัวผู้หญิงไปค้นห้องพักเช่นกันที่ย่านประชาราษฎร์บำเพ็ญนะครับก็พบนะครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับแต่เสื้อกางเกงนะหมวกรองเท้ากระเป๋าตรงกับตำหนิรูปพรรณนะครับในวันเกิดเหตุจึงได้ขออนุมัติหมายจับทั้งสองรายนี้นะครับสิ่งที่น่าตกใจคือว่า ตัวผู้ชายนะครับเข้าออกประเทศไทยทั้งหมด49ครั้ง 49 ครั้งดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาเข้ามาในครั้งล่าสุดเนี่ยคือ12ธันวาคมนะครับเสร็จแล้วก็ออกไปวันที่10มกราคมแล้วกลับเข้ามาเลยวันที่10มกราคมเช่นกันนะครับ ตรงด่านคลองลึกจังหวัดสระแก้วนะครับตอนนี้กำลังประสานตม.ในส่วนของพฤติการของคนร้ายแบบนี้นะครับที่เข้าออกเยอะที่สุดนะครับส่วนผู้หญิงเข้าออกมา23ครั้งแล้วนะครับซึ่งตอนนี้จากการรวบรวมทั้งหมดข้อมูลย้อนหลังไปเนี่ยพบว่าตัวผู้ชายเนี่ยนะครับ ได้เคยก่อเหตุที่สน.คันนายาวนะครับที่ซาฟารีเวิลด์นะครับที่นักท่องเที่ยวไปกันเยอะๆที่ไปเที่ยวซาฟารีปรากฏว่านะครับมีการไปฉกเอากระเป๋าตังค์และบัตรเครดิตของชาวเกาหลีสูญเงินไปทั้งหมด 950,000 กว่าบาท และก็นักท่องเที่ยวชาวจีนสูญเงินไปบัตรเครดิตนะครับ 450,000 กว่าบาท นี่คือรายการของตัวผู้ชายคนนี้ที่ปลอดย้อนหลัง นะครับเราตรวจสอบต่อไปเมื่อคืนนะครับพบว่าในมือถือของเขานะครับมีสลิปนะครับที่การรูดจากเครื่อง นะครับเครื่องรูดเนี่ยของตัว ชาวญี่ปุ่นที่วันที่30อยู่ในเครื่องเรียบร้อยประกอบกับนะครับเกิดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับปรากฏในมือถือของเขาปรากฏคลิปเรื่องที่ไปดูพลุที่เซ็นทรัลเวิลด์ปรากฏวันนั้น ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็มีเหตุ นะครับนักท่องเที่ยวถูกเอาบัตรเครดิตไปรูดเหมือนกัน สูญเงินไปทั้งหมด 1,900,000 กว่าบาทแต่ปรากฏว่านะครับเขารู้ตัวแล้วรีบแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเราประสานตำรวจท่องเที่ยวปรากฏอายัดเงินในส่วนก้อนนี้1,900,000 กว่าบาททันนะครับก็ถือว่าเป็นภัยทางสังคมและทำให้ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับเสียหายมากนะครับทางสำนักงานแห่งชาติโดยท่านผู้บัญชาการแห่งชาติเองนะครับก็เน้นย้ำนะครับว่าต้องบูรณาการกำลังกันนะครับผมเลยมีเหตุจำเป็นจริงๆโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าจำเป็นต้องรายงานนะครับเรื่องนี้นะครับสู่สาธารณะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนและป้องกันเหตุนะครับโดยย้อนหลังไปนะครับทางฝ่ายสืบสวนในส่วนของนครบาลท่องเที่ยวและก็ตม.นะครับรอบวันที่ย้อนหลังไปนะครับขออนุญาตนิดเดียวนะครับก็คือ19ธันวาคมเนี่ยก็มีเหตุนะครับ มีการล้วงกระเป๋าเช่นเดียวกันแต่เป็นสัญชาติกัมพูชาก็มาเช่นเดียวกันพฤติการใกล้เคียงกันเลยนะครับในการประกบแล้วก็ล้วงเอาโทรศัพท์มือถือไปหนึ่งเครื่องเราทำการไล่กล้องวงจรปิดก็จับกุมได้นะครับต่อมาครับวันที่6มกราคมนะครับมีเหตุอีกนะครับ ในส่วนของเป็นชาวจีนแก๊งจีนนะครับ3คนนะครับปรากฏว่าใช้ช่องโอกาสของชาวต่างชาติไม่ได้ทันระวังในช่วงกำลังก้มมีคนมาเบียดปั๊บก็หันไปมองเป้าหมายคนที่หนึ่งก็คือตัวผู้ต้องสงสัยหนึ่ง คนที่สองล้วงโทรศัพท์ทันทีส่งต่อคนที่3แล้วก็ออกมานะครับขึ้นแท็กซี่หลบหนีไปย่านห้วยขวางนะครับเราไปไล่กล้องวงจรปิดจนพบตัวและทำการตรวจค้นจับกุมพร้อมของกลางทางคดีนะครับเรียบร้อยนะครับส่วนต่อมาครับ วันที่8มกราคมไอ้นี่เป็นแก๊งคนไทยนะครับซึ่งที่ทางสน.พระราชวังได้แถลงข่าวไปส่วนหนึ่งแล้วว่าเป็นจอมโจรไล่คาถานะครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้นะครับมีทั้งกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพในส่วนของคนไทยเองนะครับและก็ชาวต่างชาติที่ได้มาหากินนักแฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวนะครับทางสำนักงานแห่งชาติโดยกองบัญชาการนครบาลตำรวจท่องเที่ยวและสตม.จึงได้บริการกำลังดังกล่าวนี้นะครับและขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้เรามี walk through ในการเข้าสถานที่สำคัญเพราะฉะนั้นก็จะขอความร่วมมือในการที่ถอดแมสถอดหมวกเพื่อเราจะเก็บภาพนะครับของนักท่องเที่ยวทุกรายที่มาเที่ยวในสถานที่สำคัญของพวกเรานะครับเพื่อป้องกันนะครับเอากระเป๋ามาวางไว้ด้านหน้านะครับและเขาช่วยระวังตัวเองนิดนึงนะครับแต่ส่วนของตำรวจนะครับพร้อมเต็มที่ในการวางมาตรการในการป้องกันและก็ติดตามกลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าวนี้นะครับในเรื่องของกลุ่มคนร้ายที่ทำการลักทรัพย์ล้วงกระเป๋าดังกล่าวนี้ให้เร็วที่สุดนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ